Smart Me Class วันนี้นะคะไนซ์มีเทคนิคนะคะให้ทุกคนดูดีกับการใช้หน้ากากอนามัยค่ะ เพราะต้องบอกว่าทุกวันนี้นะคะเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะคะว่าหน้ากากอนามัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราจะต้องใช้ในทุกๆวันค่ะ แต่จะใช้หน้ากากอนามัยอย่างไรให้ดูดีนะคะ หลายคนค่ะเวลาใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เวลาที่เรานะคะจะต้องถอดนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราจะต้องพูดในที่ประชุมหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากให้คนอื่นแบบได้ยินเสียงเราชัดเจนขึ้นหลายคนค่ะทำแบบนี้ เห็นไหมคะว่ามันดูไม่ดีเลยนะคะ มันเสียบุคลิกเราหรือบางคนทำแบบนี้ค่ะ ห้อยมาหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็พูดพูด คือต้องบอกว่าแบบนี้มันทำให้เราเสียบุคลิกดังนั้นนะคะ วิธีการที่จะทำให้ทุกคนดูดีก็คือ เอาหน้ากากอนามัยของเราเนี่ยนะคะ ออกมาเลยค่ะ แล้วก็เอาวางไว้ให้ถูกที่อย่างเช่น เอาไปใส่ในกระเป๋าเสื้อนะคะ หรือว่าในกระเป๋าถือของเราก็ได้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นให้หลีกเลี่ยงนะคะ อย่าวางบนโต๊ะค่ะ เพราะว่าคนข้างๆเขาอาจจะรู้สึกรังเกียจได้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการให้ทุกคนนะคะ ใช้หน้ากากอนามัยให้ดูดีไม่เสียบุคลิกค่ะ และใครอยากจะมาเรียนพัฒนาบุคลิกภาพให้ดูดีก็ทักครูไนซ์มาได้เลยนะคะ ที่ คิว อาร์ Code นี้นะคะ และมาปรับบุคลิกภาพให้ดูดีในทุกๆวันกับไนซ์กันค่ะ